ตั้งใจว่ายังไงครับทริปนี้
ตั้งใจว่าทริปนี้นะครับ ไม่พังไม่เลิก
นี่ เราเราไม่คุยเรื่องวินแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่วิ่งนี่เดี๋ยวเปิดได้ครบสองตัว
เกิดอะไรขึ้น
เออน็อตพุก
น็อตฮะ
น็อตพุก
น็อตพุก
อืม
มันคือ
เอ่อน็อตมันเป็นเหมือนสนิม
อ่ะ
แต่แต่บ้านเรียก
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่ตาบอกว่าต้องชุบ ชุบอะไร น้ำปลาน้ำปลา
เออ
บอกแล้วบอก
ลืมเลยเมื่อกี้ร้านค้าขอไว้แล้วด้วย
เออน้ำปลาพี่ อ่ะโอเค พร้อม ทำอะไรฮุบฮุบโพโพ พี่เมย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับพี่ทริปนี้
ผมไม่ได้สุขภาพไม่ดีดันไปกินเหล้า
ฮะ
สุขภาพตัวเองไม่ดีดันไปกินเหล้ามันดีเลยแย่เลย
เหรอ
ครับผม
เมื่อคืนหรือไง
ครับ
อ๋อ ถึงผาสวรรค์ไหมพี่
ในเข้าไปถึงครับ
เหรอ
ไม่ไม่ค่อยมีอะไรทางครับ ตอนนี้ทางอย่างดี
สบายละ
มีแฉะๆหน่อย
น้ำน้ำสวยไหมพี่
น้ำเยอะนะ
เหรอ พี่หนุ่ม
ดีครับพี่
เป็นไงทำไม
พี่เมย์เขาบอกว่า
อากาศไม่ดี
อากาศดีครับผม แต่ว่า พี่เมย์บอกว่าถ้าเหล้าไม่หมดขวดไม่มา
เออ
ซัดตะเกียงเลย
ตอนนั้น
มีอ้วกโชว์ด้วย
อ้าว ถอดรูทแล้ว
พี่อ้วกเหรอ
ถอดรูท
เราต้องเลี้ยว
เอาสวนหนึ่งคันครับ นี่ วิถีชีวิต ส่วนมากพี่เขาบอกว่า ชาวมงนั่นเลย
ตรงเนี้ยมันฆ่าตาย
<laughs> รถรถไถ มีป้ายทะเบียนกทม แต่ป้ายหมู่บ้านนี่ กาญจนบุรี อำเภอทองผาภูมิ
พี่มีตะกรวดด้วยอ่ะ
ไหน
พี่มีตะกรวดด้วยอ่ะ เฮ้ยใครกินตะกรวดบ้าง
อะไรอ่ะ
อ๋อ โถตกใจ
อยู่ยอดไม้เลยตะกรวดอ่ะ
ยอด
ตะกรวดอยู่ยอดไม้มีจิ้งจกพี่จิ้งจกอยู่ในบ้าน เฮ้ยเรียกเรียกเรียกใครอ่ะใครกินอ่ะ พี่โจอ่ะพี่โจอ่ะ
อันนี้เราเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านหมู่บ้านอะไรนะพี่
อ๋อภูเตยครับ
หมู่บ้านภูเตย เดี๋ยวพี่พี่พี่ชื่ออะไรอีกนะอีกทีนะ
อะไรฮะ
พี่พี่ชื่ออะไรนะ
ไก่
จำพี่ไก่ อยู่ตรงนี้อยู่หลายครัวเรือนไหมตรงนี้
เยอะครับเยอะครับเป็นหมู่บ้านเป็นอ่า ของ ไอ้นี่ครับ
ภูเตย ส่วนส่วนมากเป็นเป็นคนอะไรอ่ะ
อ่ามีมง
มีมง
คนอีสาน
อ๋อคนอีสานด้วย
ครับอยู่นี่เป็นคนอีสาน
อ๋อ ก็ ทำมันทำอะไรพวกเนี้ยนะ
ครับทำไร่ ไร่มันไร่ยาง
เหรอ
ทุกอย่าง
หมู่บ้านใหญ่
ใหญ่ครับหมู่บ้านใหญ่
มีไฟอะ
ให้จับตะกรวดเลย
ไปแล้ววะ
น่า
ไปแล้ววะ ยังอยู่อ่ะอ๋ออยู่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 
แค่นี้ จะหาไปไหน
เฮ้ย ไม่เห็นไหมไม่เห็นนะอะไรวะ
พี่การเนี่ยถ่ายว่าตอนนอนเหรอเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้ถ่าย
ดาวข้าวไม่ไหลดาว
เย็นๆนะกระป๋องนะ
คุณแช่ครับหมด
ฮะ
คุณแช่หมด
หมดเหรอ
หมด
โอ้โหนะเดี๋ยวต้องไปซื้ออีกแพ็คมาข้างหน้าเดี๋ยวซื้อในหมู่บ้านหน้าอีกแพ็ค
เอ้าลืม
เฮ้ยเดี๋ยวซื้อหมู่บ้านหน้าอีกแพ็คช่วยทำบุญ
การ
หมู่บ้าน
ยังไม่ไปไหนเลย เลนสองเลนสองอ้วกไปแล้วเนี่ย
ฮะ
ยังไม่ได้เข้าลิง
ถอดรถ มีก็แย่แล้ว
พี่รักษาผู้ถ่ายทำด้วยนะ
เดี๋ยวพี่
สวย
สรุปว่าเราจะถึงคริสตี้ไหม
ดูตาน้องสิครับ ยังไงก็ถึงฮะ
ยังไงก็
แต่ไม่รู้ว่าถึงกี่โมง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถึงไหน ถึงไหน
ถึงไหน
ถึงไหน
ใช่ครับ
เพราะว่าไปช่วยเขาทำบุญ
พี่ไก่เขาบอกว่าจะพาไปหาช้างเผือก
ช้างเผือกต้องอยู่ในป่าใช่ไหม
อ่าใช่ครับเขาว่าอย่างนั้น
พี่ไก่อยู่ไหนเนี่ย
พี่ไก่ navigator นู่นนะครับนู่นนะครับนู่น
ตามมาแล้ว
นะครับใช่
เยี่ยมยังไงก็ถึงอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ครับต้องต้องให้ถึงไปถึงก็ต้องถึง
ใช่ครับ
มันมันมันเป็นออฟโรดอยู่แล้วใช่ไหมออฟโรดเนี่ย ไปไม่ได้ก็จะไป
ครับ
ใช่ไหม
แต่ในเมื่อในที่สุดแล้วถ้าไปไม่ได้ก็
จะไป
ให้นะ
แน่ถอยแล้วไม่สู้แต่ไม่ถอย
อ่าไม่เลยไม่ถอย
ไปเดี๋ยวเช้า เช้า ไอ้อะไรเนี่ย
จะถึงกันกี่โมงกี่ยาม
ถึงเที่ยงคืนนะพี่
แต่ มีรถไถทุก บ้านหลังใหญ่ๆก็จะมีรถไถนะ ส่วนมากบ้านบ้านไม้ ทะเบียน รถไถนี่กทมนะกรุงเทพมหานครเลย
อ้าวเขาว่า
เนี่ยเป็นบ้านไม้ยกสูง ฝั่งนู้นก็ดูดีหน่อยครับ ยังมีไฟอยู่นะครับยังมีไฟ ถามพี่ ไก่แล้วพี่ไก่บอกว่า เป็น ไฟมาจากเหนือ ตรงนู้นก็ มีเสา โทรศัพท์อยู่ ไปต่อครับ โอ้โหแม่เจ้า
อ่าวันนั้นบอกว่าเจ็ดเจ็ดพอเจ็ดยังไม่พอเลยเราไป
พี่วันวันนั้นเราเราเราเริ่มใน
ป่าพาราช
เราเริ่มปากทาง
อืม
อันนี้เราเริ่มมาตลอดเลย โอ้โหปลูกผักกาดขาวเยอะ
หลังว่าไปทำกับข้าวมื้อก่อนได้ไหม กาดเช้า
ขวามือนี่ปลูกสตรอเบอรี่นะครับ โอ้ทั้งนั้นเลย
เรานี่
น้ำมาจากไหนเนี่ย
เอ่อมันมีข้างในร่มอะครับมันมีห้วยอยู่
โอ้ โอ้ผักกาดขาว
เอาแล้ว
นะพี่
พักผ่อนตามอัธยาศัย
ที่ผมถามพี่ไกด์เน็ตเกเวอร์อะไรเนี่ยเขาบอกเซเว่นอยู่ตรงนี้พาลูกไปหน่อย จะเดินหนีผมเลยอ่ะ
ครับพี่มาพี่พี่
พวกผมแบบมันจอดอะไรกันตลอดทางเลยเนี่ย พอแล้วเดี๋ยวผมเข้าไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวผมคุยกับเจ้าที่รู้เรื่อง
พี่ ท้ายเดินเข้าเดินไม่ไหวแล้วนะขับรถพอได้อยู่นะเดินไม่ตรงเนี่ยรถอาจจะตรงก็ได้นะใช่ไหม รถวิ่งเองอ่ะ อืม
จากก่อสร้างแล้วมาต้องสองกันแล้ว
ไปต่อครับ พักกันไปตลอดทาง